ว้าว วันนี้เราจะมาเล่นของเล่นกันโอ้โหดูสิครับมีตัวอะไรบ้างเนี่ยเฮ้ยมันเรามีกล่องเปิดใหม่ด้วยดูสิเฮ้ย เป็นม้าเฮ้ยมันมีสองสี แต่วันนี้เราได้สีน้ำตาลมานะครับ นี่มาเปิดดูกันเลย ดูนะครับว่าด้านใน ออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างไรอะไรครับ มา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 แทนแทนแทนโอ้โห มานะครับ horse
Horse.
เอาม้าตัวนี้ เหมือนถ่านจะอ่อนๆนะครับ ไปเลย โอ้มันจะเดินช้านะเพราะถ่านมันอ่อนดูสิเห็นไหม โอ้ เราดูตัวถัดไปดีกว่า นี่ตัวนี้ครับ elephant เอ้ยมันสั่นมันสั่นนะครับมันสั่น
Elephant.
มีเสียงมีไฟด้วย ต่อไปนี่ดูเจ้า อะไรครับเนี่ยสามตัวเลย สามสีเลย มังกี้ เจ้าลิง โอ้ยตีลังกา
Monkey.
ถือกล้วยตีลังกา นี่แล้วก็มีตัวที่คล้ายๆกันนะครับ คือเจ้า คิงคองนะครับเจ้าคิงคองนั่นเองว้าว
King Kong.
แล้วไฟที่ตา แล้วตัวถัดไป นี่เป็นไดโนเสาร์
Brachiosaurus.
แบคิโอซอรัสโอ้เดินเดินเดินมันเดินนะครับมันเดิน อ้าวแต่มันเดินถอยหลังอ่ะ มีกินหญ้าด้วยตัวต่อไป แคบปู
Crab.
นะครับปูมันจะสั่นไปสั่นมาแบบนี้ ไป แล้วตัวสุดท้ายของเราคือเจ้า ไดโนเสาร์ไทรเซราทอป
Triceratops.
โอ้น่ารักมากเลย โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ bye bye ฝากเพื่อนกดติดตามตรงนี้และกดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะครับ bye bye